ภิกษุ อันภิกษุทั้งหลายควรไหว้มีเท่าไรหนอแล พระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนอุบาลี บุคคลอันภิกษุทั้งหลายควรไหว้นี้มีห้า ห้าอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ภิกษุ ผู้อุปสมบทก่อน อันภิกษุผู้อุปสมบททีหลังควรไหว้ สอง ภิกษุผู้มีสังวาสต่างกัน มีพรรษาแก่กว่า แต่เป็นธรรมวาที อันภิกษุทั้งหลายควรไหว้ สาม พระอาจารย์ อันภิกษุทั้งหลายควรไหว้ สี่ พระอุปัชฌาย์ อันภิกษุทั้งหลายควรไหว้ ห้า พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อันประชาทั้งสมณะและพราหมณ์ ทั้งเทวดามนุษย์ในโลก ทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ควรไหว้ ดูก่อนอุบาลี บุคคลอันภิกษุควรไหว้ห้านี้แล พระพุทธเจ้าข้า อันภิกษุผู้อ่อนกว่า เมื่อไหว้เท้าของภิกษุผู้แก่กว่า พึงตั้งธรรมะเท่าไรไว้ในตน แล้วไหว้เท้า ดูก่อนอุบาลี อันภิกษุผู้อ่อนกว่า เมื่อไหว้เท้าภิกษุผู้แก่กว่า พึงตั้งธรรมะห้าอย่างไว้ในตน แล้วไหว้เท้า ธรรมะห้าอะไรบ้าง ดูก่อนอุบาลี อันภิกษุผู้อ่อนกว่า เมื่อไหว้เท้าภิกษุผู้แก่กว่า หนึ่ง พึงห่มผ้าเฉวียงบา สอง ประคองอัญชลี สาม นวดเท้าด้วยฝ่ามือทั้งสอง สี่ มีความรัก ห้า มีความเคารพแล้วไหว้เท้า ดูก่อนอุบาลี อันภิกษุผู้อ่อนกว่า เมื่อไหว้เท้าภิกษุผู้แก่กว่า พึงเข้าไปตั้งธรรมะห้านี้ไว้ในตน แล้วไหว้เท้า